แม่นเหมือนตาเห็น เปิดตำราพรหมชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์ตามอายุชายหญิง ความเก่าแก่และที่มาของตำราพรหมชาติ การดูพรหมชาติ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในรูปแบบโหราศาสตร์ ที่อาจบอกได้ว่ามีความเป็นลูกผสมสูง โดยเป็นความเชื่อจากกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวนำมาผสานกับโหราศาสตร์ของทางอินเดียและจีน การดูพรหมชาติในประเทศไทยนั้น เป็นตำราที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ต่อมามีการสืบทอดพยากรณ์นี้ มาจนถึงสมัยต้นรัตนโกสินทร์ จึงได้มีการจัดพิมพ์เป็นรูปเล่มในครั้งแรก เมื่อสมัยรัชกาลที่สี่ ได้มีการนำรวบรวมการดูพรหมชาติ รวมเข้ากับการพยากรณ์ดวงชะตาในรูปแบบอื่นๆ เข้าไว้ด้วยกัน ให้ชื่อว่า ตำราพรหมชาติ จากนั้นจึงมีการจัดพิมพ์เป็นรูปเล่ม ในครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า โดยไม่ปรากฏชื่อผู้รวบรวม วิธีการใช้ตำราพรหมชาติ เพื่อการทำนายดวงชะตาตัวเอง การทำนายตำราพรหมชาติจากวงล้อตามภาพ หากเป็นชายให้นับเจดีย์เป็นปีที่หนึ่ง เวียนไปทางขวา จนครบอายุปัจจุบัน แล้วดูคำทำนาย หากเป็นหญิง ให้นับเจดีย์เป็นปีที่หนึ่ง เวียนไปทางซ้าย จนครบอายุปัจจุบัน แล้วดูคำทำนาย คำทำนายพรหมชาติ ชะตาตกที่เจดีย์ปีนั้นชีวิตจะมีความราบรื่น สุขทั้งกายสบายทั้งใจ จะได้สร้างบุญกุศลในศาสนา สิ่งที่ปรารถนาจะสมหวัง คำทำนายพรหมชาติ ชะตาตกที่ฉัตรเงิน ปีนั้นผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำจุน มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน โชคลาภเงินทองมีมาก คำทำนายพรหมชาติ ชะตาตกที่คนคอขาด ปีนั้นจะมีผู้นำพาความร้อนใจมาให้ ทำให้พบความยากลำบาก เป็นเหตุให้เสียทรัพย์สินเงินทอง คำทำนายพรหมชาติ ชะตาตกที่เรือนหลวง ปีนั้นชีวิตมีความสุขสบาย การงานมีความเจริญก้าวหน้า ได้ทั้งโชคลาภและเงินทอง มีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน ผู้ที่คิดร้ายก็จะแพ้ภัยไปเอง คำทำนายพรหมชาติ ชะตาตกที่ปราสาท ปีนั้นคนโสดจะได้พบคู่ ชีวิตจะพบเจอแต่ความสุข กิจการหรือหน้าที่การงานที่ทำได้ผลเป็นที่พึงพอใจ จะได้สัตว์สี่เท้า สองเท้า หากทำมาค้าขายจะมากมายด้วยกำไร คำทำนายพรหมชาติ ชะตาตกที่ราหู ปีนั้นคุณจะมีความร้อนใจ เดือดร้อน พอถ้อยคำที่ผู้อื่นทำให้คุณได้รับความลำบาก มีเหตุให้เสียทรัพย์สินเงินทอง มีการกระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้าน ชีวิตพบเจอแต่ความวุ่นวาย และเจ็บไข้ได้ป่วย คำทำนายพรหมชาติ ชะตาตกที่ฉัตรทอง ปีนั้นเปี่ยมด้วยโชคลาภ มั่งคั่งเงินทอง ลายล้อมด้วยลาภยศ และมิตรที่ดี ผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์ ชีวิตพบแต่ความสุขความเจริญ คำทำนายพรหมชาติ ชะตาตกที่เทวดาขี่เต่า ปีนั้นเงินทองไม่ติดขัด มีกินมีใช้ มีความสุขไม่ถึงกับทุกข์ สิ่งที่พึงระวัง คือต้องเพิ่มความรอบคอบ ไม่ประมาท เพราะอาจจะนำพามาซึ่งความเดือดร้อน คำทำนายพรหมชาติ ชะตาตกที่คนต้องถือคา ปีนั้นดวงไม่ค่อยสู้ดี ญาติพี่น้องจะนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ คนรักตีตัวออกห่าง ระวังพยันตรายที่จะเกิดขึ้น แนะนำให้ทำบุญสะเดาะเคราะห์ เลี่ยงการเดินทางไกล เพราะอาจจะนำพามาซึ่งคดีความ คำทำนายพรหมชาติ ชะตาตกที่พ่อหมอ ปีนั้นจะมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเหลือให้หน้าที่การงานเติบโตก้าวหน้า จะมีโชคลาภ ไม่มีภัยใดๆให้ต้องกังวล คำทำนายพรหมชาติ ชะตาตกที่แม่มด ปีนั้น หัวหน้า ผู้บังคับบัญชา จะทำให้คุณพบกับความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน วาจาของคุณจะเป็นที่ยอมรับจากบุคคลรอบข้าง ไปที่ไหน มีแต่คนรักใคร่เอ็นดู มีคนนำโชคลาภมาให้ แบบหอมปากหอมคอ แต่อาจจะต้องเหนื่อยกายและเหนื่อยใจบ้าง คำทำนายพรหมชาติ ชะตาตกที่นาคราช ปีนั้นต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บ อาจถึงเลือดตกยางออก ระวังของมีคม และผู้ไม่หวังดีคอยปองร้าย หมั่นทำบุญ ไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิต จะช่วยให้ทุกภัยบรรเทาเบาบาง ทางนี้การดูดวงชะตาตามตำราพรหมชาตินั้น เป็นเพียงการทำนายในเบื้องต้น หากต้องการดูดวงให้ลึกยิ่งขึ้นไป อาจต้องใช้หลายศาสตร์มาผสมกัน หรือหากเมื่อดูแล้วเกิดความกังวลใจ การทำบุญเพื่อเสริมดวง หรือสวดมนต์เพื่อเพิ่มความเป็นมงคลในชีวิต ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนสามารถทำได้เป็นประจำครับ